ยุคของปีหน้าทุกแอป AI ทุกตัวทุกบริษัทจะต้องมีนะครับ AI Browser นะ ไม่มีเวลาเลย บางทีพิมพ์ ChatGPT ก็ไม่มีเวลาด้วย ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราบอกว่างั้นไม่ต้องทำเดี๋ยวให้มันทำให้เลยดีไหมครับ
โอ้
AI Browser เนี่ยหลักการมันคือมันจะบังคับจอเราครับ
อืม
มันก็เข้า TikTok แล้วนะครับค้นหาแฮชแท็กร้านทองหน่อยนะครับ เห็นไหมฮีโร่
เฮ้ยหน้าจอขยับเองได้
โอ้
นี่ง่ายมากเลยนะคะนี่สำหรับผู้ประกอบการไทย
ใช่ครับใช่ครับ เหมือนเรามีคนอยู่ข้างๆเราพิมพ์ถามเพิ่มความรู้ได้ด้วย หรือหาไอเดียได้ด้วย แล้วเราก็ให้มันทำงานให้เลยได้ด้วยครับ ครับ
นี้บอกเลยว่า shortcut จัดแจงความวุ่นวายได้ดีมากๆแล้วดูเป็นแบบเป็นระเบียบเป็นขั้นตอนแล้วเนื้อหานี่ชอบมากเลยตรงที่ว่า real แล้วแบบถูกต้อง
เปลี่ยนมาใช้ถุงขยะหูผูกฮีโร่ผูกง่ายหอมด้วย AI Angel ของเราอินเตอร์ทุกวันเพราะว่ามีน้องคิตตี้ import มาจาก
นครศรีธรรมราช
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 เย
ตบมือให้น้องคิตตี้นะคร
้
สวัสดีพี่งวงพี่ก้องด้วยนะค
ับ
สวัสดี
โอ้ดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับนี่ น้องคิตตี้บินมาเช้านี้เพื่อมาพบกับอาจารย์พี่งวง
สุดยอดมากๆเลยครับโอ้โหคือบินตรงมาแล้วก็เพื่อ
ใช่ ใช่
มาที่ Truffle A เลย
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ครับทำอะไรบ้าง
ที่นครหนูมีร้านทองค่ะชื่อว่าห้างทองทองสร้อยนะคะมี13 สาขาในจังหวัดตรังกระบี่สุราษฎร์แล้วก็นครศรีธรรมราช
อืมอืมอืม
นายหัว
ไหนยิ่งไหนยิ่ง
นายยิ่ง13สาขานี่ไงแกไม่ต้องไปร้านทองแล้ว
13 สาขา
อืม
นี่มีเหล็กมีเหล็ก
แล้วก็ร้านเพชรค่ะชื่อวังทองสร้อยเจมส์มี2สาขาที่นครศรีธรรมราชแล้วก็กำลังจะเปิดปลายปีนี้ที่กรุงเทพมหานคร
ครับทองไม่พอมีเพชรต่อมีอะไรคะ
ครบถ้วน
แบรนด์อาหารเสริมค่ะสุขภาพเรียน anti-aging อยู่ด้วยก็เลยผลิตสินค้าขึ้นมาเกี่ยวกับสุขภาพดูแล
ครับ
longevity ในอนาคต
เป็นไงครับเรียน anti aging เป็นไงครับ
ก็โอ้โหลึกมากค่ะเรียนปริญญาโทนะคะกับอาจารย์มาศที่ DPU
หมอมาศ
กับ หมอมาศค่ะก็เรียนลึกเลยค่ะการชะลอวัย
อืมอืม
ครับ
อืม
supplement ต่างๆแล้วก็เอามาผลิตสินค้า
ครับเช่นอันนี้นี่
อันนี้เป็นสกินแคร์ค่ะอีกหนึ่งหมวดใช่
เขาบอกขายดีมาก นี่คุณหมอ
วันนั้นผมไปดูไลฟ์มาบอกเลยว่ากดไม่ทันโอ้โหของมันเต็ม
ทำไม ฮะ
ก็เห็นว่า999ว่ากดปุ๊บ error เลยครับเพราะว่าเห็นบอกว่าไปไลฟ์มาใช่ไหมครับ
ไปแล้วเจนนี่มาด้วย
โอ้ย
อ๋อ
ใช่ขายดีมากค่ะ
สุดสุด
เป็นไงบ้างเป็นไงอันนี้ขายได้กี่บ้าน
ตัวนี้ ขายได้ 1,300 บ้าน
1,300 บ้าน
อ่า
ใช่แล้วก็ก่อนปิดเที่ยงคืนไหลๆมาได้มาล้านหนึ่งค่ะกับน้องเจนนี่
ได้มาล้านหนึ่งอ๋อเดี๋ยวเรามา
อื ม
ใช่
ไขความลับว่าเป็นยังไงต่อแล้วกันนะมาของเราต่ออย่าเพิ่งนะทองมีเพชรมีอันนี้เซรั่มมีอะไรมีอะไรอีก
ได้ค่ะ มีคลินิกค่ะศัลยกรรมหัตถการที่นครศรีธรรมราชเหมือนกัน
ทำไมครอบคลุมอาณาจักรขนาดนี้
เขาเรียกว่าตัวท็อป run ทุกวงการเออ
รันทุกวงการ
อยู่ทุกวงการค่ะ
run ทุกวงการ
ยังไม่พอเป็นอินฟูต่อด้วย
อ่ะ
เป็น influ ด้วย
อินฟลูเอนเซอร์อีกครับ
ฮะ
ก็รับงานด้วยทำ content awareness สร้างตัวตนขายของให้คนอื่นด้วย
ขายของให้คนอื่น
ใช่
อ่า
ขายของเราเองด้วยตอนนี้มีผู้ติดตามเท่าไหร่ครับ
อ่า
2.5 ล้านใน TikTok ค่ะ
โอ้
2.5 ล้านใน TikTok งานเยอะขนาดนี้ธุรกิจแยกขนาดนี้ มีอะไรมาให้พี่ง้วงผู้เชี่ยวชาญด้าน AI ของเรารับใช้บ้างครับวันนี้
ก็ด้วยความที่ว่าเราทำหลายธุรกิจนะคะพี่งวงไม่ว่าจะเป็นทองเพชรหรือว่าต่างๆซึ่งทุกอย่างค่ะต้องใช้การรับรู้ข่าวสารเพื่อมาพัฒนาต่อยอดธุรกิจเราแทบทุกอันเลย
ครับ อืม อืม
นวัตกรรมของสกินแคร์หรือว่าตลาดในตอนนี้มี AI ตัวไหนบ้างที่จะช่วยเราอัปเดตเทรนด์อัปเดตข่าวสารแล้วให้เราเนี่ยเอามาต่อยอดแบบรวบรัดเร็วทันใจเพราะเราคนเดียวก็ต้องรับรู้ทุกๆเรื่องของทั้ง6
อืม
business ของเราเลย
เจ้าของร้านทองเนี่ยเขาต้องอัปเดตอะไรกันบ้างอะ
ก็ต้องอ่านข่าวตลอดค่ะต้องรู้ข่าวมีสงครามไหมเพื่อจะต้องตัดราคาทองในอนาคตเราต้องมีการ
ข่าว
predict ได้ว่าในอนาคตทองจะขึ้นหรือลงที่ลูกค้าจะมาขายเราวงการเพชรก็ต้องดูในเรื่องของทองเหมือนกันค่ะเพราะเราก็ใช้ทองในการเอามาผลิตตัวเรือนเพชร
อืม อืม
อืม
อ่า
แล้วก็การตัดราคาราพอร์ตของเพชรด้วย
ในงาน Daily Routine เนี่ยหมดวันแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใช่ใช่ใช่
มี influ อีก
ยังไม่รู้ influ อีกยังไงอีก influ อาทิตย์ละกี่คลิปอะ
ตายแล้ว
influ วันละหนึ่งค่ะวันละหนึ่งวันละหนึ่ง
แล้วต้องมานั่งหาเทรนด์อีกเนอะว่าช่วง่นี้เทรนด์อะไรมันมาเพื่อมันจะมา
ใช
relate กับการทำคอนเทนต์ของเราอีกอะไรเงี้ย
ผมเห็นคลิปเขาบางวันอยู่สุราษฎร์
ใช่ ใช่ค่ะ
บางวันอยู่นครบางวันไปแจกของสยาม
ไปสยาม
ใช่ใช่วันนั้นเห็นอยู่ครับแบบน้องคิตตี้ทำเยอะมากๆครับเยอะแบบซุปเปอร์ไหนยิ่งใช่ไหมครับ
มันซูเปอร์ไหนยี่
ซุปเปอร์ไหนยิงมาก
ไหนยิ่งไหนยิ่ง
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ครับพี่วงจะมี AI ตัวหนึ่งนะครับบอกเลยเป็นตัวที่มันเป็นตัวมาแรงและ top มากๆเลยนะครับบอกเลยว่าถ้าเกิดใครติดตาม
ค่ะ
AI Angel นะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวตรงนี้มีโบนัสให้ในกลุ่ม Open Chat ด้วยนะครับผม
โอ
ว้าวตื่นเต้นเลยเนี่ย
้ ต้องถามว่าเข้ากลุ่ม Open Chat หรือยังดูรายการนี้ได้ความรู้แบบนี้แต่ถ้าไปกลุ่ม Open Chat ได้ของฟรี
ของฟรีเยอะเลยครับ
ได้พร้อมฟรี
โอ้
ได้ข้อมูลเยอะๆเลย
บกจุก ใช่ครับ
คิตตี้เข้าได้ไหมพี่งวง
ได้เลยครับเดี๋ยวส่งให้เลยนะครับนั่นแปลว่าวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นครับก็คือเมื่อกี้เผลอๆเนี่ยเราใช้
โอเคค่ะ
AI เนี่ยเราพิมพ์ถามมาได้คำตอบเนี่ยยังทำไม่ทันเลยนึกออกไหมครับเพราะว่ามันเยอะจัดครับดังนั้นวันนี้สิ่งที่ผมบอกก็คือเดี๋ยวผมจะให้
ถูกต้อง
AI อ่ะมันทำให้เลยดีไหมครับ
ทำได้เลยเหรอคะ
เปิดจอแล้วก็สั่งมันอันเดียวให้มันนั่งทำให้เราเลยนะครับเพราะว่าคนไม่มีเวลาอย่างเรา
อืม
AI ทำให้เราเลยดีกว่านะครับ
หมายความว่าเราเปิดคอมเอาไว้แล้วมันจะเป็นลากไอ้เมาส์ทำให้เราเองเนี่ยเหรอครับ
อืม
ใช่ครับ ทั้งเปิดคอมและให้มันทำให้ด้วย หรือตั้งเป็น schedule ตั้งแบบตารางว่าทุกๆวัน7โมงเธอทำให้ฉันหน่อยนะ ก็ทำได้เช่นกันนะครับ
โอ้
อาจารย์ง่วงพอจะใช้อะไรช่วยพวกเราครับ
ตัว AI ที่เราจะใช้กันนะครับ ซึ่งจะเป็นยุคของปีหน้าที่ทุกแอป หรือ AI ทุกตัวทุกบริษัทจะต้องมีนะครับ สิ่งที่เราเรียกว่าเป็น AI Browser นะ อย่างที่ของคิตตี้บอกครับว่าไม่มีเวลาเลย บางทีพิมพ์ ChatGPT ก็ไม่มีเวลาด้วย ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราบอกว่างั้นไม่ต้องทำเดี๋ยวให้มันทำให้เลยดีไหมครับ
โอ้
ครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ
โอเค ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาที่ตรงตัว Claude นะครับ ก็จะมีตัวฟังก์ชันที่เป็นเหมือน Assistant นะครับ
อ่า
มันก็จะเป็น pop up เข้ามาข้างๆเนี่ยครับ เราก็พิมพ์เหมือนกับพิมพ์ prompt ChatGPT เลยครับพี่วุ้งก็เตรียมมาแล้วว่า
อืม
เฮ้ย ให้ช่วยเข้าไปหาเทรนด์ใน hashtag ร้านทอง
ร้านทอง
แล้วก็หาเทรนด์ร้านเพชรด้วยอย่างสินค้าที่วันนี้นี่ครับ
เส้น
ตัวเซรั่มเข็มทองเลย
เข็ม
เราเรียกว่าเซรั่มเข็มใช่ไหมครับ
ต้องได้กลับบ้านกันคนละเข็มวันนี้แน่นอน
เดี๋ยวกลับว่าแล้วนะครับ ก็จะให้ทำอย่างนี้ครับ
ได้ค่ะพี่ก้อง
ให้เอาทั้งหมดนะครับมาขมวดกันแล้วก็สรุปข้อมูลให้เราหน่อย บอกว่าเราเป็น CEO นะ แล้วโดยเฉพาะเนี่ยเซรั่มเข็มเนี่ยเราขอชื่อคู่แข่งด้วยนะครับ
อืม
บอกว่าให้คุณเข้าไปบังคับจอเราได้เลยนะครับ
อืม
นี่ถ้าคนผ่านมาเห็นขึ้นไม่ต้องตกใจไม่ใช่ผีหลอกฮาโลวีน
ไม่ใช่ผีหลอกฮาโลวีนนะครับ
อืมมันจะ auto เลยเนาะ
เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปปุ๊บนะครับ
อ๋อมาแล้ว
สิ่งที่สังเกตครับ AI Browser เนี่ยหลักการมันคือมันจะบังคับจอเราครับ
อืม
มันก็เข้า TikTok แล้วนะครับแล้วเราบอกว่าเราสั่งอะไรมาบ้าง เราบอกให้ไปค้นหาแฮชแท็กร้านทองหน่อยนะครับ เห็นไหมแฮชแท็กร้านทองมันพิมพ์ไปแล้วนะครับ
ผูกไงอะยากจังแม่
หมดห่วงเรื่องขยะ เปลี่ยนมาใช้ถุงขยะหูผูกฮีโร่ ผูกง่าย ไม่เลอะมือ
หอมหอม
มั่นใจใช้ถุงฮีโร่ ตัวเลือกที่ดีสำหรับทุกคน
ผีหลอก
เฮ้ยหน้าจอขยับเองได้
โอ้โห
ก็ AI Browser นะครับเป็นการปฏิวัติวงการนะครับก็คือการที่เราใช้ AI พิมพ์เองเนี่ย ก็ดีก็ได้ครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราใช้อยู่บน PC Notebook นะครับหรือบนเบราว์เซอร์นะครับเราสามารถจะให้มันบังคับเมาส์ได้เลยครับไม่ว่าจะไปขอหาข้อมูลอย่างเมื่อกี้ถ้าเราบอกว่าเราต้องการขอข้อมูลเยอะๆ
อืม
เช่น ไปหาข้อมูลเซรั่มเข็ม ร้านทอง ร้านเพชร บางทีมันเสียเวลากว่าจะหาครบกว่าจะมานั่งดูแต่
ค่ะ
AI เนี่ยมันไม่ต้องพักเที่ยง ดังนั้นเนี่ยมันก็ไปนั่งหา พอหาเสร็จปุ๊บเราสั่งต่อว่าให้มันสรุปมาให้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างในแต่ละแฮชแท็กถ้าจะทำคอนเทนต์ทำอะไรบ้างนะครับ แล้วเมื่อกี้เราบอกว่าเราขอให้ดูว่าคู่แข่งของตัวเซรั่มเข็มทองมีอะไรบ้างนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ จริงๆมันออกมาแล้วครับ มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็บอกว่าช่วยแปล
ทำเป็นอ๋อ
เป็นไทย
อ๋อ
ขอได้หมด
นี่ง่ายมากเลยนะคะนี่สำหรับผู้ประกอบการไทย
ขอ ใช่ครับใช่ครับเนี่ยการทำงานของเราเนี่ยปัจจุบันบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาแล้วครับหรือว่าแม้กระทั่งบางเรื่องที่เราไม่ทราบเนี่ยเราก็สามารถจะถาม
อืม
AI ได้ไม่พอครับช่วยทำให้หน่อยสิก็ได้เลยเช่นกันนะครับผมเ
ครับ
ค่ะ
นี่ยเห็นไหมครับมาละ
นี่เป็นภาษาไทยแล้ว
อ
เห็นไหมมาละสืรุปเทรนด์ร้านทองครับมีเรื่องเทรนด์ในความมั่นคงประเภทเนื้อหามีอะไรบ้าง
ม เขาบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ของ engagement เลยนะพี่ก้อง
นี่มี
อ๋อ
นี่นะมาพิมพ์อยู่ครับร้านเพชรมีอะไรบ้างแล้ว มีคู่แข่งหลักมีร้านอะไรบ้างมี at username ด้วยเห็นไหมครับ
โห เห็นแล้วเห็นแล้ว
Chamber Jewelry เนี่ยเซรั่มเข็มอะไรบ้างนะครับ
อ๋อ
จริงๆเราสามารถพูดให้มันพูดได้ครับ ก็คือ AI ทุกตัวเวลาเราคุยกับมันเนี่ยมันก็บอกให้มันทำเป็นแบบ dictation ได้อะไรเงี้ยครับทำได้เช่นกันนะครับ
อ๋อ
ก็ถ้าเป็นอันนี้ก็จะเปิด Claude แล้วก็เหมือน ChatGPT เลยแล้วก็ช่วยพูดในสิ่งที่คุณพิมพ์มาหน่อยสิได้นะครับเนี่ยื
อ ม
เซรั่มตอนนี้เซรั่มเข็มนะครับเนี่ยค่าเฉลี่ยต่อการดูวิดีโอครับอย่างสมมุติเมื่อกี้แบรนด์เห็นไหมครับ Japan Meso มีคิตตี้นาตาชา VT แบรนด์เกาหลีนะครับเทคโนโลยีไมโครเข็มราคาพรีเมียมนะครับ
อืม
VT 500 ช็อตซึ่งตรงนี้ครับเราก็จะได้เป็น summarize ของ CEO แล้วซึ่ง
อืม
ถามเรื่องอะไรก็ได้ อย่างเมื่อกี้เราถามเรื่องเซรั่มเข็ม แต่มันมี G มันมีเรื่องของเพชรด้วยเห็นไหมครับเนี่ยร้านทองที่เป็นคู่แข่งคือนพรัตน์ไดมอนด์นะครับใครถ้าเกิดนพรัตน์ดูอยู่อย่าโกรธผมนะครับ
อื ม อันนี้เพชรอันนี้เพชร
อันนี้ AI บอกมานะครับ
ค่ะ ใช่ อนันตาจิวเวลรี่
อนันตา
จริงจริงไหมอันนี้ของจริงไหมมีอยู่จริงใช่ไหม
จริง ของจริงหมดเลยค่ะ
โอ้แสดงว่าคุณ
เห็นไหมครับ
ใช่
เลขา AI นี่ เชื่อถือได้
ถือว่าเชื่อถือได้ตรงอยู่นะคะ
อ๋อ
คิตตี้บอกว่าได้นี้ปุ๊บเฮ้ยไม่จุใจอยากให้ช่วยส่งเมลให้หน่อยได้ไหมเราก็บอกเลยว่า
อื ม
งั้น เธอช่วยส่งเมลไปที่สมมติเป็นเมลพี่วงเนาะจาวาลิต
อืม
หัวข้อสรุปจาก CEO
อ่า
สมมตินะนั่นแปลว่าวันนี้ครับ AI เนี่ยมันเบราว์เซอร์ครับมันคือเหมือนกับเราเหมือนเรามีคนอยู่ข้างๆเราในการสั่งคือสั่งงานได้ปุ๊บพิมพ์ถามเพิ่มความรู้ได้ด้วยหรือหาไอเดียได้ด้วยแล้วเราก็ให้มันทำงานให้เลยได้ด้วยครับโดยการขยับจอขยับเมาส์ไปทำได้หมด
อืม อืม เปิดให้เลย
ครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้อง
เป็นไงบ้างครับได้ผู้ช่วย AI ในระดับของเบราว์เซอร์แบบนี้เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่าง่ายขึ้นมากเลยค่ะพี่ก้องแล้วแบบ shortcut เวลาแค่ต้องบอกสิ่งที่ต้องการแล้วก็ปล่อยคอมทิ้งได้เลยไปประชุมกับลูกน้องต่อก็ได้แล้วกลับมาดูเทรนด์ต่อ
ครับ
แล้วหามาให้นี่ค่อนข้างครบมากๆเลยนะคะพี่งวง
อ๋อ
ครบมากเลยค่ะพี่ก้อง
อุ้ยนี่เข้าไปที่ Gmail เลยเมื่อกี้นี้
ใช
ใช่ครับมันก็จะเปิด Gmail เข้าไปนะครับแล้วก็ไปส่งเมลให้เราได้เลยนะครับ
่
นี่คือระดับคนที่มีธุรกิจเยอะแบบนี้คนอื่นสามารถเอามา
อืม
adapt ใช้ยังไงได้บ้างครับคุณงวง
โอ้ได้เยอะเลยครับสมมุติว่าคลาสสิกเลยนะครับเราเป็นผู้ประกอบการเนอะพี่วงเองแล้วกันบางทีเนี่ยสมมติเรามี
อืม
LINE Official ใช่ปะเราก็จะแบบว่าบางทีก็เฮ้ยอยากรู้ไว้ว่าวันเนี้ย
อืม
แอดมินมันตอบแชทปะวะแชทค้างเท่าไหร่วะนะครับพี่ก้องจะเข้าไปดูเองก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับมันก็เสียทรงเรานะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ให้
แอดมินตอบเป็นไง
AI เข้าไปสืบดีกว่านะครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถสั่ง
อืม
AI ได้เลยครับสมมตินะเราเข้าไปที่ Line OA ใช่ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตยกตัวอย่างของตัวเองให้ดูนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับสมมุติว่าพี่งงอยู่ที่ Line OA แล้วเราก็บอกมันว่าเป็นพี่งงติดกระดุมก็ได้นะครับสมมตินะครับเราอยากจะรู้จังเลยว่าตอนนี้น้องแอดมินเขาเป็นยังไงบ้างนะครับเหมือนเดิมครับเปิด Assistant เราย่อมาหน่อย แล้วเราก็บอกว่าช่วยเข้าไปเช็ค ในแต่ละแชท ของวันนี้ให้หน่อย แล้วดูว่าแต่ละคนมี feedback อะไรบ้าง ลงเรียนคลาสพี่งวงหรือยังสมมุตินะครับเราอยากรู้เลยนะครับเราก็สั่งมันได้ครับแล้วเรากดส่งคือถ้าเป็นปกติเนอะถ้าเป็น Chat GPT ปกติหรือ AI ปกติมันก็ได้เลยครับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่พอเป็น
อืม
AI browser มัน take over แล้วครับเห็นไหมครับนี่มันบอกว่าได้เลยครับคุณ
เราต้องเปิดหน้านี้รอไว้ไหมคะพี่งวงหรือว่าจริงๆถ้าเราอยู่หน้าเบราว์เซอร์แล้วเขาจะ auto เข้าแอปเองไหม
เราสามารถที่จะเปิดหน้ารอไว้ให้แล้วมันก็ทำให้ได้ด้วยรวมถึงเราสามารถจะตั้งค่าเป็น
อ๋อ
schedule ได้ครับเช่น 7 โมงเช้าแต่เราอาจจะบอกมันหน่อยว่า
อืม
7 โมงเช้าเข้าเว็บนี้นะเห็นไหมครับ
เป็นไงบ้างครับสิ่งที่พี่งวงแนะนำในวันนี้
โอ้โฮ เป็นประโยชน์มากค่ะพี่ง้วงหนูเอาไปใช้จริงแน่นอนนะคะอันนี้บอกเลยว่า
ครับ
shortcut CEO จัดแจงความวุ่นวายได้ดีมากๆแล้วดูเป็นแบบเป็นระเบียบเป็นขั้นตอนแล้วเนื้อหานี่ชอบมากเลยตรงที่ว่า
อืม ครับ
real แล้วแบบถูกต้อง
อืม อืมใช่
ครับ
อืม
ครับเพราะว่าเมื่อกี้เราอย่างเมื่อกี้ที่ไปหาในเทรนด์ TikTok ก็คือร้านจริงด้วย
ร้านจริงทั้งหมดเลยเราเห็นผ่านตาเราก็จะรู้อยู่แล้วว่ามีแบรนด์ไหนบ้าง
คู่แข่งฉันเลย อ่า อาโอ
อ่า
ใช
เคได้เล่ยครับอย่าลืมไปลองใช้ครับเพราะบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยปีหน้าเป็นเทรนด์ที่น่ากลัวมากครับคิตตี้แล้วก็พี่ก้องคือถ้าปีหน้าคุณยังใช้ AI แบบพิมพ์ถามปกติแสดงว่าคุณกำลังขับรถเกียร์กระปุก
normal
ซึ่งปัจจุบันเป็น EV ไปแล้วนะครับ
อืม
full self driving ไปแล้วนะครับดังนั้นวันนี้โลกเนี่ยมันเร็วมากๆเลยนะครับ
อ๋อ เปลี่ยนไปแล้ว
แต่ถ้าไม่อยากตกเทรนด์ ทำไงครับพี่ก้อง
ก็ต้องเข้ามาอยู่ใน community เรา
ลงคอร์ส AI Angel
<laughs> อุ้ยอุ้ยขายกันเองแล้วครับ
นี่ อย่าเพิ่งลงคอร์สเข้ามาดูกันได้ใน
<laughs> อ
ครับ
community ของเรา
า
อ่า
AI Angel เป็น Open Chat เป็นศูนย์รวมเป็น community ของพวกเราที่อยากเติบโตด้วย AI หรือถ้าอยากจะเรียนวันที่ 12 นี้ คอร์สของอาจารย์หวง้นี่
โอ
ใช่ครับ
AI Angel
ก็จะมีเนื้อหาที่เหมาะกับผู้ประกอบการที่ย่อยมาแล้วครับย่อยจากประมาณ1,000อย่างเหลือแค่แบบประมาณ10อย่าง11อย่าง12อย่างที่เอาไปแล้วใช้ได้เนี่ยอีก 2-3 ปีเนี่ยก็ใช้ อุปกรณ์นี้ได้เลยครับ
ครับ อย่าลืมนะครับนักธุรกิจที่เก่งแล้วทำธุรกิจก็เก่งแต่ถ้าจะเก่งขึ้นอีกถ้าเราเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ที่จะใช้มันได้อย่างคล่องแคล่วก็ฝากติดตามนะครับ
ใช่
AI Angel ของเราด้วยนะครับขอบคุณน้องคิตตี้
ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
พี่งวงเช่น
พี่งวงคร
ครับ
กันขอบัคุณพี่
บ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุ
ก้องนะคะ
ครับ
ณคิตตี้ครับ